วันนี้ก็มา,มาเก็บดูกหรือว่าทอนดูกนะทอนดูกที่เราไปเฝ้าเมื่อวันพฤหัสนะวันพฤหัสนี่ยเป็นบรรยากาศเก็บดูกไปทำบุญนะเก็บดูกทอนดูกกลางป่า เป็นตัว่จะตัวหนอยกิดอโไเขึ้น่่วที่ร้มียับ่หน่มเะื่อหนูเ็นแ่วเน่หนมีนยวยู่นาดไหนเกิอไรึ้นช่น่ยเราอกอกไปดขนาดใส่ตีงโคตรมาเล้ดูเรื่องเขา ให้ลายคูให้ลายรลายคูนี่ก็เป็นพิธีเก็บดูกเนาะเอาไปทำงบุญทำสังฆทานอุทิศหาดวงวิญญาณคนดีให้ละโลกไปแล้วเนาะนี่ก็เป็นลูกเป็นลานแกนะ

มาหนักมาแรงแรงที่สุดเลยครับที่สุดเข่า